สวัสดีเพื่อนๆทุกคนแล้วก็กลับมาพบกับการทดสอบและรีวิวรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็ได้มาอยู่กับเจ้า Zontes 310R1 รถมอเตอร์ไซค์ Naked Bike รุ่นล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งผลการทดสอบและรีวิวของมันจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันเลยครับ แน่นอนครับ จุดขายแรกสุดของ 310R1 ก็คือดีไซน์ที่ดุดันโฉบเฉี่ยว เน้นสัดส่วนชัดเจนตั้งแต่หัวจรดท้ายในฉบับของ Zontes ชุดไฟหน้าเป็นแบบโคมเดี่ยว LED ซึ่งสามารถเปิดปิดให้เหลือแค่เพียงแถบ DRL เพียงอย่างเดียวก็ได้แบบนี้ ขณะที่ไฟเลี้ยวทางด้านหน้าก็จะเป็นแบบแถบ LED ติดตั้งอยู่ข้างชิ้นแฟริงตรงนี้ ส่วนไฟเบรกหลังก็จะเป็นแบบ LED ที่วาดแนวยาวตามช่วงบั้นท้ายตัวรถ ซึ่งบั้นท้ายตัวรถเนี่ยก็จะเป็นแบบ Undertail นะครับ เพราะว่าตัวขายึดทะเบียนเนี่ยจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ แต่ตรงนี้เนี่ยจะมีการทำน็อตสำหรับใส่ท้ายสั้นเอาไว้ด้วย ส่วนชุดไฟเลี้ยวหลังก็จะเป็นแบบดวง LED เช่นกันนะครับ ซึ่งมันจะติดตั้งอยู่ตรงชุดกันดีดด้านล่าง และแน่นอนครับ ตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของขายึดป้ายทะเบียนด้วย
โดยสำหรับชุดหน้าจอมาตรวัดของมันนะครับ ก็จะเป็นแบบ Full Digital TFT ซึ่งจะแสดงผลค่าพื้นฐานค่อนข้างครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัดรอบ ความเร็ว ตำแหน่งเกียร์ ระดับน้ำมัน ระดับอุณหภูมิเครื่องยนต์ แล้วก็จะมีเรื่องของเวลา มีระบบ ABS วัดโวลต์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีระยะทางทริป 1 ทริป แล้วก็มีระยะทางรวม แล้วก็ข้างล่างตรงนี้เราจะสามารถปรับได้ด้วยก็คือ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของความเร็วเฉลี่ยตลอดทริปนะครับ มีระยะทางคงเหลือต่อน้ำมันที่ยังมีอยู่ในถังตอนนี้ แล้วก็มีในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับ จะเป็นแบบเรียลไทม์และที่สำคัญเนี่ยตัวหน้าจอเนี่ยจะสามารถปรับรูปแบบการแสดงผล interface ได้ด้วยโดยนี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ยตรงทีมก็คือเข้ามาที่ทีมเสร็จปุ๊บ เลือก นะครับ ปุ๊บเห็นไหมจะมี simple เมื่อกี้เป็น simple อยู่ ต่อไปก็เป็น casual นะครับปุ๊บ แบบนี้นะครับ ก็คือเราจะสามารถปรับได้ 4 รูปแบบนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกที เห็นไหมครับ จะมี casual มี race มี street แบบนี้ แล้วก็นอกนั้นก็จะมีในเรื่องของปรับเวลา มีปรับความสว่าง มีปรับ หน่วยความเร็วนะครับ มีเลือกภาษา แล้วก็นี่ครับ หน้าจอของเขาเนี่ยจะสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านสัญญาณบลูทูธได้ด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อแสดงผลเวลา มีสายโทรศัพท์เข้า มีข้อความเข้านะครับ แล้วก็ตัว E ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะหมายถึงโหมดการทำงานของเครื่องยนต์ ซึ่งเราจะสามารถเซตได้ 2 รูปแบบ นั่นก็คือ E ที่หมายถึง Eco แล้วก็ S ที่หมายถึง Sport
ส่วนแฮนด์บาร์ก็จะเป็นแบบ fat bar ที่ถูกทำผิวสีทองเอาไว้เช่นเดียวกับพักเท้าขาตั้งคู่สวิงอาร์ม นอกจากนี้ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตตรงกลางแฮนด์บาร์ก็จะพบกับแถบสเกลบอกองศาการติดตั้งแฮนด์และที่สำคัญครับตัวตุ๊กตาแฮนด์เนี่ยก็มีการแกะลายคำว่า Zontes เอาไว้ด้วย ชุดสวิตช์แฮนด์ทางด้านซ้ายก็จะให้ปุ่มมาค่อนข้างครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปุ่มแตรปุ่มไฟเลี้ยวปุ่มไฟผ่าหมากปุ่มไฟสูงต่ำและด้านหน้าก็จะมีปุ่มกระพริบไฟสูงต่ำด้วย ส่วนที่เห็นแยกออกมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของสวิตช์การปรับเซตหน้าจอ ส่วนทางด้านขวาก็จะมีในเรื่องของปุ่ม Kill Switch ปุ่มปรับโหมดการทำงานของเครื่องยนต์ปุ่ม Start และตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟหน้าส่วนที่เห็นแยกออกมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของสวิตช์เปิดเบาะสวิตช์เปิดฝาถังน้ำมันแล้วก็ที่เห็นแดงตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์เปิดระบบการทำงานของตัวรถทั้งคันนั่นเองโดยสำหรับตัวสวิตช์สีแดงที่ว่านี้ก็จะทำงานร่วมกับชุดกุญแจ keyless หน้าตาเล็กจิ๋วหลิวกระทัดรัดชิ้นนี้ครับ มือเบรกมือคลัตช์ก็จะมีการขึ้นรูปให้เหมือนกับของแต่งตั้งแต่ออกโรงงานเพราะจะมีทั้งในเรื่องของฟีเจอร์การปรับระดับมีการเจาะร่องเหมือนกับการไล่เบาและที่สำคัญตรงนี้ครับก็จะมีการทำร่องเอาไว้เพื่อที่ว่าเผื่อตอนล้มเอาไว้ด้วยจากชุดแฮนด์บาร์ลงมาทางชุดแฟริงทางด้านซ้ายก็จะพบกับนี่ครับพอร์ต USB ซึ่งพอร์ต USB ที่ว่าเนี่ยจะเป็นแบบ2พอร์ตด้วยนะครับ ถังน้ำมันจะเป็นถังเหล็กขนาด 15 ลิตร ซึ่งจะซ่อนอยู่ด้านในครอบถังพลาสติกตรงนี้อีกทีนะครับส่วนวิธีการเปิดฝาถังก็อย่างที่บอกไปก็คือเราจะต้องกดปุ่มตรงนี้ และฝาก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้ เบาะนั่งชิ้นเดียวแต่จะมีการแบ่งโซนชัดเจนนะครับระหว่างผู้ขี่แล้วก็ผู้ซ้อนซึ่งหนังที่ใช้ในการหุ้มเนี่ยก็มีการกัดลายกันหนืดไว้อย่างดีและที่สำคัญครับวิธีการเปิดเบาะก็แน่นอนครับว่าจะต้องกดที่สวิตช์แฮนด์ตรงประกับเหมือนกันนะครับชุดเฟรมจะเป็นแบบโครงเหล็กที่ซ่อนอยู่ด้านในชิ้นแฟริงอีกทีและถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีครับตรงสติ๊กเกอร์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการบอกด้วยนะครับว่ามีการช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งจะฟรีสำหรับปีแรกท่อไอเสียเป็นแบบยกสูงเพื่อหลบแนวล้อแล้วก็มีดีไซน์เป็นแบบ2รูนะครับ ชุดล้อหน้าหลังเป็นแบบอลลอยก้านถูกกัดลายเพื่อเปิดให้เห็นเนื้ออลูมิเนียมดูสวยงาม โดยไซส์ยางก็จะเป็นไซส์ 110/70-17 ทางด้านหน้า และไซส์ยางทางด้านหลังก็จะเป็นไซส์ 160/60-17 ซึ่งจะเป็นไซส์ที่พอๆกับพวกรถมอเตอร์ไซค์พิกัด 500 ซีซีเลยทีเดียว และจุดเด่นสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือชุดสวิงอาร์มหลังของมันนะครับที่จะเป็นแบบ rocker mono arm หรือว่าสวิงอาร์มแขนเดี่ยวนั่นเองในส่วนของท่านั่งครับแม้ว่าท้ายรถของเขาเนี่ยจะดูค่อนข้างสูงแต่สำหรับผู้ขี่ที่สูงไปถึง 170 เซนอย่างผมเนี่ยก็สามารถกวาดขาข้ามได้สบายๆแบบนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยตัวเบาะนั่งของเขาเนี่ยก็จะสูงประมาณ 795 มิลลิเมตรดังนั้นเนี่ย กับผู้ขี่อย่างที่บอกครับผมสูงไม่ถึง 170 เซนก็สามารถเนี่ยครับใช้อุ้งเท้าเนี่ยแตะพื้นทั้งสองข้างได้สบายๆนอกจากนี้ครับไอตัวหว่างขาครับช่วงเบาะตรงใต้หว่างขาค่อนข้างเพรียวดังนั้นเนี่ยทำให้เราสามารถใช้ช่วงต้นขาเนี่ยหนีบถังได้สบายๆมากๆแต่ว่ามันจะมีจุดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือไอตัวเบาะนั่งของเขาอะครับมันจะค่อนข้างบุโฟมมาบางไปนิดนึงแล้วก็อีกอย่างคือเขาเรียกอะไรความชันของตัวเบาะครับมันจะค่อนข้างโน้มไปข้างหน้าซึ่งมันจะบีบให้ผู้ขี่โน้มไปข้างหน้านั่นแหละนะครับแต่ว่าพอนั่งขี่ไกลๆเนี่ยจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างปวดก้นไปสักนิดนึงเพราะว่ามันไม่สามารถนั่งได้เต็มเบาะนั่นเองส่วนลำตัวช่วงล่างในเรื่องของตำแหน่งพักเท้าโดยรวมก็ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าไม่ได้ถอยไปข้างหลังมากเกินไปหรือว่าอยู่ข้างหน้ามากเกินไปนอกจากนี้ในเรื่องของความกว้างซ้ายขวาเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับทำให้ผมสามารถเนี่ยใช้เข่าในการเปิดออกเพื่อทิ้งโค้งได้นะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดที่น่าชมมากๆส่วนลำตัวช่วงบนต้องบอกแบบนี้ครับว่า handlebar ของเขาเนี่ยมันไม่ได้งุ้มเข้ามาหาตัวเท่าไหร่นักเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามันพยายามจะบีบให้ผู้ขี่ต้องโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงถึงจะได้ควบคุมมันได้สบายๆแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องความกว้างอะครับก็เป็นความกว้างที่ค่อนข้างดีนะครับเราสามารถพลิกเลี้ยวได้ง่ายมากๆนอกจากนี้คือน้ำหนักของเขาอ่ะมันแค่145กิโลกรัมดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการพลิกเลี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยทำได้คล่องตัวแน่นอนแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับที่อาจจะต้องสังเกตสักนิดนึงคือความสูงของแฮนด์กับกระจกมองข้างครับตัวแฮนด์เนี่ยมันจะพอดีกับพวกกระจกรถกระบะตัวเตี้ยส่วนกระจกเนี่ยก็จะพอดีกับพวกรถกระบะตัวสูงดังนั้นเวลามุด พวกช่องจราจรต่างๆอาจจะต้องระวังกันตรงนี้สักนิดนึงแต่ถ้า2จุดนี้ผ่านไปแล้วที่เหลือก็สบายครับเพราะว่าท้ายมันค่อนข้างแบน ส่วนเบาะผู้ซ้อนเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับก็คือเบาะผู้ซ้อนของเขาเนี่ยอย่างที่เราให้ดูเมื่อกี้แล้วคือเบาะของเขาอ่ะมันจะค่อนข้างเล็กนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับผู้ขี่ที่ตัวหนาอย่างผมเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันนั่งไม่ได้เต็มก้นเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นผู้ขี่ไซส์เล็กสาวๆผอมบางน่าจะกำลังพอดีแต่มันจะมีอีกจุดหนึ่งครับก็คือเขาไม่ได้มีมือจับด้านหลังมาให้เนี่ยครับไม่มีเลยนะครับเราจะจับไฟเบรกก็ไม่ได้นะครับดังนั้นวิธีการซ้อนเกาะผู้ขี่ไว้จะดีกว่าครับเครื่องยนต์ของมันก็จะเป็นบล็อกสูบเดียว Double Head Camshaft 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำความจุ 312 ซีซีให้กำลังสูงสุด 35 แรงม้า PS ที่ 9,500 รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุดอีก 30 นิวตันเมตรที่ 7,500 รอบต่อนาทีนอกจากนี้ยังมีระบบ slipper clutch ติดตั้งมาให้เรียบร้อยส่งผลทำให้น้ำหนักนิ้วที่ต้องใช้ในการกดก้านคลัตช์เนี่ยเบาลงมากและช่วยลดอาการล้อหลังกระชากตอน change เกียร์ผิดจังหวะได้ดีเลยทีเดียวส่วนท่อที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นท่อที่เอาไว้ดูดน้ำมันเครื่องไปเก็บไว้ในเฟรมแล้วก็ดูดน้ำมันเครื่องจากเฟรมกลับมาที่เครื่องยนต์เนื่องจากเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบไดซ้ำทางนี้ก็เพื่อลดจุดศูนย์ถ่วงของเครื่องยนต์ให้ต่ำลงนั่นเอง ส่วนสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับด้วยความที่เครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์สูบเดียวดังนั้นจุดเด่นของมันแน่นอนครับว่าจะเป็นในเรื่องของแรงบิดในช่วงรอบต้นที่ดีมากๆและที่สำคัญครับถ้าสมมุติว่าเราบิดไปถึงสักช่วง 6,000 ถึง 8,000 รอบเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แรงบิดของมันออกมาอย่างเต็มที่บิดมันมือมากๆเลยส่วนในเรื่องของรอบปลายเนี่ยน่าเสียดายที่มันตัดเร็วไปนิดนะครับคือจะอยู่ที่ประมาณ 11,000 รอบต่อนาทีแล้วก็ความเร็วสูงสุดที่ผมทำได้เนี่ยถ้าดูจากคลิป Top Speed ที่เราจะแนบเอาไว้ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันจะอยู่ที่ประมาณ 159 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าตัวเลขที่ผมทำได้จริงๆนะมันจะอยู่ประมาณ 160 ดังนั้นขอการันตีแล้วกันว่าถ้าเพื่อนๆขี่ดีๆเนี่ย 150 กลางๆ ถึงปลายๆมีให้เห็นแน่นอน ส่วนในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองจริงๆอ่ะทาง Zontes เขาได้เคลมไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 32 กิโลลิตรนะครับซึ่งถ้าผมขี่ด้วยความเร็วสักประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะมันก็ได้ค่านั้นจริงๆนะ แต่ถ้าสมมุติว่ามือหนักขึ้นมาเงี้ยมันก็จะลงมาสัก 20 กลางๆ ซึ่งก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้สำหรับเครื่องยนต์พิกัดนี้อยู่ดี แต่มันจะมีจุดติงนิดนึงครับ ก็คือตัวหม้อน้ำของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบติดตั้งวางตั้งอยู่ทางด้านขวาของเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งในเรื่องของความร้อนน่ะจริงๆอ่ะเครื่องยนต์มันก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่หรอกแต่ว่าไอ้ลมที่พัดมาจากหม้อน้ำอะครับมันจะลงมาที่ช่วงหน้าแข้งกับช่วงข้อเท้าพอดี ดังนั้นน่ะเพื่อนๆใส่กางเกงขาสั้นหรือแบบพวกกางเกงที่มันจะเลิกขาขึ้นมาหน่อย อันเนี้ยจะสัมผัสได้เลยครับว่ามันร้อนอย่างชัดเจนนะครับแต่ถ้าใส่กางเกงยีนขายาวแบบผมเนี่ยอันเนี้ยไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่ครับ ชุดระบบกันสะเทือนทางด้านหน้าก็จะเป็นแบบโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับ ส่วนทางด้านหลังก็จะเป็น monoshock อัดแก๊สไนโตรเจน สามารถปรับ preload ได้ด้วยการขัน strut ซึ่งมันจะทำงานร่วมกับ swing arm แขนเดี่ยวอย่างที่เราได้กล่าวไปก่อนหน้านี้
สำหรับ feeling การทำงานของระบบกันสะเทือนนะครับให้เรียงกันตามตรงเลยนะ แข็งมากนะครับทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยการ setting แบบนี้เนี่ยทำให้ในเรื่องของการซับแรงสะเทือนจากผิวถนนต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะจัดเต็มสักนิดนึงนะครับเวลามีแรงอะไรพวกนี้จะส่งมาถึงตัวผู้ขี่ค่อนข้างมากแล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เบาะเขาอ่ะค่อนข้างบางดังนั้นอ่ะแรงทั้งหมดอ่ะเรารับรู้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าข้อดีของการ setting โช้คแข็งแบบนี้เนี่ยมันทำให้เวลาเราพลิกเลี้ยวตัวรถนะครับมันทำได้คล่องตัวมากๆ แล้วก็อัตราการยืดยุบเนี่ยครับเดี๋ยวผมลองขย่มให้ดูเห็นไหมมันไม่ค่อยมีความหนืดเท่าไหร่ มันเป็นอัตราการยืดยุบที่ค่อนข้างเร็ว ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราขี่อะครับอาการรถต่างๆอ่ะมันจะส่งมาถึงตัวผู้ขี่ได้ง่ายมากนะครับ ก็คือจะเป็นจุดที่แบบเราสามารถแก้อาการรถได้ค่อนข้างไว
ระบบเบรกทางด้านหน้าก็จะเป็นดิสเดี่ยวขนาดใหญ่ทำงานร่วมกับชุด floating mount caliper 2 ลูกสูบ ส่วนทางด้านหลังก็จะเป็นแบบดิสเดี่ยวขนาดใหญ่เช่นกัน แต่มันจะทำงานร่วมกับชุด floating mount caliper 1 ลูกสูบเท่านั้น
ไม่เพียงเท่านั้นครับ สายเบรกที่ให้มาก็ยังเป็นแบบสายเบรกถักทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ส่วนระบบ ABS ที่ติดตั้งมาให้ก็ยังเป็นของแบรนด์ดัง Bosch จากเยอรมันด้วย ส่วน feeling ระบบเบรกของเขานะครับ คือเรื่องของน้ำหนักเบรกเนี่ยด้วยความที่มันเป็นสายเบรกถักก็อีกนั่นแหละครับ เวลาที่เราต้องกดน้ำหนักเนี่ยจะรู้สึกว่ามันตึงมือไปนิดนึง แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในระดับที่เราสามารถไล่น้ำหนักเบรกได้ ส่วน feeling การจับของตัวคาลิเปอร์ครับเวลาเขาจับจานเบรกเนี่ยมันจะไม่ได้ไวนะ แต่ว่ามันจะจับได้อย่างนุ่มนวล แล้วก็ที่สำคัญคือมันเอาอยู่ครับกับน้ำหนักตัวรถที่ 145 กิโลกรัมตัวนี้ ส่วนระบบ ABS ก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นระบบ ABS ที่ถูกพัฒนาหรือว่าถูกวิจัยโดยทาง Bosch แบรนด์เยอรมัน ซึ่งนิยมใช้โดยพวกค่ายยุโรป ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของระบบ ABS เนี่ยรับรองว่าทำงานได้เนียนทำงานได้ดีแน่นอนครับ หายห่วงได้เลยในเรื่องของความปลอดภัย
สรุปนะครับ Zontes 310R1 ถือเป็น Naked Bike Class 300cc อีกหนึ่งรุ่นที่มีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องของดีไซน์ที่มีความดุดันและโฉบเฉี่ยวกว่าใคร นอกจากนี้ยังมีเรื่องของออปชันเสริมในพวกระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่ให้มาค่อนข้างจัดเต็ม และเครื่องยนต์ของมันเองก็ถือว่ามีความมันติดมือเป็นอย่างมาก ดีไซน์โฉบเฉี่ยวดุดันกว่าใคร และที่สำคัญคือเรื่องของสวิงอาร์มแขนเดี่ยวที่เพิ่งมีมาให้ในตัวรถรุ่นนี้ โดยหากเพื่อนๆคนไหนสนใจตัว Zontes 310R1 ก็จะมีเฉดสีให้เลือกทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน นั่นก็คือสีดำ สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ในตอนนี้ โดยสำหรับราคาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการก็จะอยู่ที่ 149,000 กับอีก 500 บาท และหากเพื่อนๆจองผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บ Zontes Thailand ก็จะได้รับราคาพิเศษไปเลยครับ 138,000 กับอีก 900 บาท แต่จะจำกัดเฉพาะ 50 คันแรกเท่านั้น โดยถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็สามารถรับชมตัวจริงได้เลยครับ ที่ศูนย์บริการ Zontes ทั่วประเทศ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางแฟนเพจ Facebook Zontes Thailand ก็ได้ สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival จะมีเนื้อหาสาระอะไร จะมีรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ รุ่นไหนมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีก ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following กด See First กด Favorite แฟนเพจ Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วย ส่วนในวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival และทีมงานก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ